ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นยางกันโคลงนะคะยางกันโคลงหลังนะคะของ มาสด้า สามสองสาม นะคะ มาสด้า สามสองสาม ซีดานนะคะ ข้อมูลมีลงไว้อย่างนั้นนะคะ ส่วนว่า รุ่นปีไหนบ้างนะคะเราบางทีข้อมูลเราไม่มีนะคะมีแค่ข้อมูลมีบอกว่าเป็นยางกันโคลงหลังนะคะ มาสด้า สามสองสาม ซีดานนะคะ ก็อาจจะต้องถอดนะคะเทียบถ้าหา ตรงตามรุ่นไม่ไม่ไม่ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันชัดๆนะคะตัวนี้ ว่าลักษณะนะคะ ตรงโค้งตรงนี้นะคะจะเป็น จะเป็นรอยหยักเห็นไหมคะเห็นชัดไหมเอ่ยนะคะเขาจะไม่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 เป็นเส้นตรงๆนะคะ จะไม่เป็นเส้นตรงจะมีส่วนโค้งทั้งสองด้านนะคะจะมีส่วนเว้าเข้าไปค่ะเนี่ยค่ะ เป็นตัวล็อกนะคะน่าจะล็อกนะคะ เป็นเหล็กรัดเป็นยางรัดกันโคลงนะคะ ยางกันโคลง ก็ด้านในก็จะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะวัดให้นะคะ จะได้ ชัวชัว สิบหกมิลค่ะ รูในสิบหกมิลนะคะ วัดส่วนโค้งแบบนี้นะคะ ส่วนโค้งส่วนนี้ยี่สิบสี่มิลนะคะ แล้วก็ส่วนนี้นะคะ วัดลักษณะแบบนี้นะคะเห็นชัดเนาะ ถ้าวัดลักษณะแบบนี้ก็ยี่สิบหกมิลนะคะ โอเคความหนา ความหนา สามสิบสองมิลค่ะ นะคะ ตัวละร้อยหกสิบตัวละร้อยหกสิบบาทนะคะตัวนี้ ดูชัดๆเลยนะคะ